ตัวพี่จินเองเวลากลับเกาหลีซื้ออะไรไปฝากให้คนเกาหลีบ้าง
Dry mango
Dry mango
Dry mango
อร่อยเหรอ
แซ่บแซ่บ้
โอ ยหอมๆด้วยใช่ไหม
คนเกาหลีพูดแซ่บแซ่บเหรอ
<laughs>
ยาสีฟันดาลี่ ดาล
ต้องเป็นดาลี่เท่านั้นเหรอ
ี่ ใช่ใช่ใช่
<laughs> เออทำไม
ยาดมยาดมแบบนี้ใช่ไหม
เออ
อ๋อเกาหลีนี่ไม่มีที่เกาหลีเวลาดม ข้างใน
เออ
นี่ โอ้สดชื่นเลยแบบนี้ โอ้สดชื่น อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ AJ Family ครับ
สวัสดีค่ะ AJ Family ค่ะ วันนี้นะคะเราก็มีหัวข้อนะคะ คือเราสงสัยอะว่าคนเกาหลีอะเวลามาเมืองไทยเขาซื้ออะไรเป็นของฝากฝากเพื่อนหรือว่าซื้อกลับเกาหลีอะไรแบบนี้
จริงๆเพื่อนพี่จินมาทุกเดือนเข้าใจไหม
เพื่อนพี่จินมาเที่ยวแบบว่ามีเพื่อนหลายคนนะคะ ก็จะมาสลับกันมาแบบว่ามาเที่ยวเมืองไทยทุกเดือน <laughs> ทุกเดือน
ทุกเดือนจริงๆแล้วก็เจอบ่อยๆแล้วก็ไม่เหงา
เออ เออฮะ
เข้าใจไหมเอลิ
เออเออ
แล้วก็เวลามาเที่ยวเมืองไทยซื้อของเมืองไทย
เราก็เลยอยากรู้ว่าเพื่อนพี่จินหรือว่าแม่พี่จินอย่างนี้ใช่ไหมมา แล้วก็ตัวพี่จินเองเวลากลับเกาหลีซื้ออะไรไปฝากให้คนเกาหลีบ้าง อันแรกคืออะไรคะ
อะไร dry mango
Dry mango
dry mango
มะม่วงแห้งนั่นเองมะม่ว
มะม่วงแห้งๆจริงๆ
งอบแห้งนะคะ คือเกาหลีชอบมากเลยใช่ไหม
ใช่
คือเรางงมากพี่จินเพื่อนพี่จินหรือว่าใครก็ตามนะคะที่มาก็คือจะซื้อมะม่วงอบแห้งคือซื้อเยอะมาก อร่อยเหรอ
คิดว่าอร่อยจริงๆเวลานี้ดูทีวี
เออ
ดูนี่ดราม่าดูซีรีส์
เราก็กินมะม่วง
กินเบียร์กับนี่มะม่วงแห้งๆใช่ไหม แบบนี้
เออ
แล้วก็นี่กินกินกิน หวานหวานแซ่บแซ่บ
แซ่บ โอ้ยหอมๆด้วยใช่ไหม
คนเกาหลีพูดแซ่บแซ่บเหรอ
<laughs> ต่อไปอันที่สองนะคะ oppa ชอบอะไร
ไทโกบัง
ไทเกอร์บาร์ม
ไทโกบัง
ไอที่เกาะเอียที่มันแปะที่แก้ปวดน่ะเหรอ
ใช่ใช่ปวดปวดป่วยไง
<laughs> ทำไม
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่จินเท่านั้นนะคนเกาหลีชอบนี่
ซื้อเป็นแบบเป็นแพ็คแบบเยอะๆมากๆเลยอะ
ใช่ใช่ใช่
เอาไว้แปะแล้วก็แปะปวดหลังปวดเอวอะไรอย่างงี้ที่เกาหลีไม่มีเหรอ
นี่ มีคนเกาหลีมี
แต่ว่าไม่แรงเหมือนของไทยใช่ไหมของไทยแบบ
คิดว่าใช่คิดว่าใช่
แรงๆเย็นๆอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่นี่เป็นนี่เวลาดูนี่เวลาดูปั๊มแล้วก็นี่มีเสือใช่ไหม
<laughs> เหมือนแบบร้อนแรงมาก
แรงมากมันเขาไม่ว่าอ๋อนี่เป็นแรงจริงๆเสือนี่
เออ อ๋อ
แบบนี้ใช่ไหม เวลาทาแบบนี้ทาผิวอ๋อเสือนี่กับมันกัด
เออ
อันนี้ดังจริงๆที่เกาหลี
เออดังจริงๆนะ Tiger Balm อ่ะคือดังมากไอ้เกาะเอียดเราก็งงซื้อไปทำอะไรวะซื้อแบบเยอะมากเอาไว้แปะเอาไว้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
เพราะว่าเมืองไทยอ่ะมีชื่อเสียงพวกแบบ massage ไทย massage อะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็เลยคิดว่า
อืม ใช่ใช่
Tiger Balm ก็จะช่วยแบบช่วยนวดแก้ปวดแก้อะไรอย่างนี้ได้ดีนะคะอ่ะต่อไปอันที่3คืออะไร
ใช่ใช่ใช่ ยาสีฟันดาลี่ ดาลี่
<laughs> ต้องเป็นดาลี่เท่านั้นเหรอ
ใช่ใช่ใช่
<laughs> เออเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังตอนนั้นนะคะ oppa คบกับอลิสใช่ไหมคะยังไม่ได้อยู่ที่เมืองไทยด้วยกันตอน oppa จะกลับเกาหลี oppa ก็ให้พาไปที่ห้างแล้ว oppa ก็ไปเหมา <laughs> ยาสีฟันดาลี่ ซื้อประมาณ 30-40 อันอะ <laughs> อันใหญ่ๆอะ
อืมอืมใช่ใช่ใช่
ซื้อแบบเยอะมากเราก็แบบป้าซื้อไปทำอะไรมันเยอะเกินที่เกาหลีไม่มียาสีฟันขายหรือไงเออแต่เขาซื้ออย่างนั้นจริงๆซื้อเยอะมาก
เยอะมากจริงๆเวลาไปเที่ยวนี่เมืองไทยแล้วก็ฮ่องกงเข้าใจไหม
ดังเหรอ เออเออ
เขาซื้อดาลีเยอะๆแล้วก็นี่ให้เพื่อนแล้วก็ใช้เองทุกคนคิดว่านี่เวลาใช้อ๋อนี่สดชื่น
อ๋อ เออ สดชื่น
เวลาคนเกาหลีใช้ครั้งแรกใช่ไหม
อืม
โอ้สดชื่นทุกคนบอกว่า <laughs> พ่อแม่บอกว่าดีมากเลยดีมากเลย
อ๋อดีป่ะแบบสดชื่นแบบเย็นมากอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
อ๋อใช่ใช่
ก็เลยขายดีมากนะคะคนเกาหลีชอบมากยาสีฟันดาลี่โฆษณายาสีฟันดาลี่เข้าได้นะคะ <laughs> โอปป้าจินชอบมากใช้จริงนะคะโอเคอันต่อไปอันที่4อะไร
น้ำมันมะพร้าว
coconut oil
coconut oil
เอ้ยแต่อันนี้ไม่ใช่แค่คนเกาหลีคน
ต่างประเทศ
ฮ่องกงคนจีนคนอะไรอย่างงี้ก็ซื้อเยอะมากเลย coconut oil ของไทย
อ๋อเพราะว่านี่ที่เกาหลีบางทีหนาวใช่ไหมแล้วก็ผิวแห้งๆแล้วก็เจ็บจริงๆ
ใช่ใช่ เออฮะ
ก็เลยนี่ไม่รู้นี่เพื่อนบอกว่าถ้า coconut oil น้ำมันมะพร้าวใช่ไหม
ดีขึ้น ดีขึ้น
แล้วก็นี่ soft soft
อื
นิ่มๆ
ม
แล้วก็เวลากิน diet ได้ใช่ไหม
กินโค ใช่ใช่สามารถช่วยเรื่อง
อ๋อ
diet ได้
ช่วยได้ทุกอย่างไง
ประโยชน์มีประโยชน์เยอะนะคะ coconut oil น้ำมันมะพร้าวมีประโยชน์เยอะมากของไทยก็คือเป็นขายดีสำหรับต่างชาติเยอะมากเลยนะ
มี ประโยชน์เยอะ
coconut oil
อืมใช่ใช่ใช่ coconut oil
คนจีนคนอะไรฟ่านปิงปิงก็ใช้ coconut oil นะ
ของปิงปิง
ใช่เขาบอกว่าเขาชอบ coconut oil ของไทยมาก
อ๋อพี่จินใช้ด้วยกัน
ใช่ด้วย <laughs> ต่อไปอันที่5คืออะไรคะ
ยาดม
คนเกาหลีมาซื้อยาดมทีเป็นแผงๆเลย
20 บาทซื้อ20 บาท 30บาทแบบนี้
20 อัน30 ที่แบบแผงยาวๆอ่ะ
ใช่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 
<laughs> ซื้อเป็นแผงเลยอ่ะ
ยาดมยาดมแบบนี้ใช่ไหม
ทำไม เออ
อ๋อเกาหลีนี่ไม่มีที่เกาหลีเวลาดม ครั้งแรก
เออ
นี่ โอ้สดชื่นเลยแบบนี้ แล้วก็พี่เจนนี่ของขวัญให้นี่ยาดม
อ๋อ
เพื่อนใช่ไหม
<laughs> ซื้อของฝากให้เพื่อนใช่ไหม
อืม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 อะไรก็นี่เพื่อนนี่อันนี้อะไรพี่เจนนี่อธิบายให้อันนี้ดม
อืม เออ เออเออ
ถ้าไม่สบายอันนี้ทา
ทาได้
ได้แบบนี้ใช่ไหม
เออใช่ใช่
พี่ทำให้แล้วก็เพื่อนตกใจโอ้
ดีใช่ไหม
ดีมากเลยแล้วก็เขาเป็นเทรนเนอร์เหมือนกัน
อืมอืม
ก็เขาเวลาเขาสอนให้ลูกค้าใช่ไหมเขากดแบบนี้
อืม
แล้วก็หนึ่งสองสามแบบนี้ใช่ไหม
หรอ
อ๋อจริงๆจริงๆแล้วก็นี่เป็นนี้ทุกวันทุกวัน อืม
โอ้ยมันจะแสบจมูกหรือเปล่า <laughs> มันเกินขนาดเกินไปนะ
เขาชอบจริง
มันแสบเกินนะ oppa อะไรสูตรขนาดแค่แบบ พอแล้วอะไร อย่างนี้เลยเหรอ
ๆจริงๆแล้วก็เวลาหมดใช่ไหม
มันไม่ขึ้นสมองเลยเหรอม
หมดั
นไม่เย็นขึ้นมาอย่างนี้เหรอเกินขนาดเกินแล้วนะ
ก็ต่อ แล้วก็เข้าว่าอ๋อมีอีกไหมมีอีกไหมแบบนี้
โอ้เหรอ
อืมชอบจริง
อ๋อ นี่นะคะเวลาใครมีเพื่อนเกาหลีนะคะไปเกาหลีอย่าลืมซื้อยาดมไปฝากเพื่อนนะอันที่6คืออะไรคะ
ๆปลาหมึกเป็นตัวที่เกาหลีนี่มีปลาหมึกเยอะปลาหมึกแห้งๆเข้าใจไหม
เออ เออเหรอเออเหรอ
แล้วก็บางทีกินเหล้ากินเบียร์
เออ
แล้วก็กินด้วยกันใช่ไหม
อื
แต่เป็นตัวรสชาติไม่เหมือนกัน
ม มีเผ็ดๆอย่างนี้ใช่ไหมอืม
ใช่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 แล้วก็นี่ที่เกาหลีไม่มีเหมือนกันก็เวลามาเมืองไทยไปเที่ยวเซเว่นใช่ไหมไปเที่ยว
เหมาเบนโตะ
เซเว่นเหรอ
เหมาเบนโตะในเซเว่นกวาดหมดเซเว่นเลยนะ
แล้วก็นี่เก็บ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 
<laughs> จริงไม่ได้ซื้อแบบธรรมดานะซื้อแบบกวาดทั้งหมดในเซเว่นน่ะ
แล้วก็ ใช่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  ใช่ใช่แล้วก็นี่เอาทุกอย่าง แล้วก็ <laughs> แล้วก็ ซื้อเราใช่ไหมแล้วก็กินที่โรงแรม
เออ อ๋อ
แล้วก็นี่เป็นตัวนี่เอามา
แซ่บเลยเป็นบอ
แซ่บแซ่บแซ่บ
ปากเหม็นเลยวันนี้
ปากแม่นออกปากแม่นมาก
แต่ว่าอร่อยใช่ไหม
จริงๆอร่อยอร่อย
เอ อ
เกาหลีชอบเหมือนกัน
อ่ะอันต่อไปอันที่7คืออะไร
ซาบูผลไม้
สบู่ที่เป็นรูปผลไม้รูปส้มรูปมะม่วงอะไรอย่างนี้หรอ
ใช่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 
มันหอมใช่ไหม
เหมือนออร์แกนิกแบบนี้
อ๋อเหมือนออร์แกนิกอืม
ใช่ใช่ใช่ เพราะว่านี่ที่เมืองไทยมีผลไม้เยอะใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ถูกทั่วใช่ไหม
ใช่
ที่เกาหลีนี่มีผลไม้เหมือนกันแต่ว่าแพงมาก
อืม
ก็เลยนี่ทำเหมือนออร์แกนิกคิดว่าไม่ได้เพราะว่าแพงเกินไปเข้าใจไหม
อ๋อ อืมอืมอืม
ก็ที่เวลามาเมืองไทยแล้วก็ไปซื้อออร์แกนิกสบู่ผลไม้
ออร์แกนิกสบู่นะคะ <laughs> ที่จตุจักรอย่างเงี้ย
ใช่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 
มีเยอะ
มีแชมพู
ออร์แกนิกเป็นแบบแชมพูมะพร้าว
ใช่ไหม อ่าใช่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 
แชมพูอะไรนะ
อ่ามีอีกไหม
อุ้ยมีเยอะมากเลยอะ
อันอุ่น
มะกรูด
มะกรูดอ๋อมะกรูด
เออมะกรูดที่ช่วยให้ผมแบบไม่ร่วงอะไรอย่างงี้มีเยอะมีเยอะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
เออ <laughs> ใช้พี่จินใช้แชมพูมะกรูดนะทุกคน
ก็นี่ อ๋อนี่ชอบชอบ
<laughs> เป็นเกาหลีแต่ว่าของไทยนี่ใช้ของไทยจ๋ามากเลยอะ
เมื่อก่อนก็เมื่อก่อนอะไรนะแชมพูนี่มะพร้าว
แชมพูมะพร้าวแชมพูมะกรูดพี่จินใช้นะจ๊ะ
ด้วย อืม เพราะว่านี่พี่จิงกลัวนี่ให้ผมไง
ผมหาย
ผมหาย
หายผมอย่างวะ
ผมหายไง
เออ
ก็เลยนี่ใช่
ก็ใช้ดีนะ
ใช่ดีจริง
สมุนไพรไทยอ่ะ herb ไทยอ่ะดีนะป้าดี
ๆใช่เลยก็นี่ผมแข็งแข็ง
ผมแข็งแรงขึ้นใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อืมก็คือสบู่อะไรอย่างงี้ก็ซื้อกันเยอะมากเลยเนาะมาขนซื้อใช่ไหมอันสุดท้ายนะคะอันที่8เป็นอะไร
เยอะจริงๆ อ่ะของ handmade เหมือน
อ๋อ
เวลาไปเที่ยวนี่จตุจักรใช่ไหมตลาดจตุจักร
อืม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 
แล้วก็นี่ของ handmade เหมือน
handmade เหรอ
เหมือนอะไรนะ
handmade
handmade
เห็นไหม
handmade
เออ
เหมือนทำมือใช่ไหม
เออเออเออ
เหมือนกระเป๋าใช่ไหมกระเป๋าน่ารักน่ารักแบบนี้ใช่ไหม
อืม อืม
ก็พาสปอร์ต
พาสปอร์ตที่ใส่พาสปอร์ต
เคส ใช่ใช่ใช่
อ๋ออันนั้นทำมาจากหนังแต่ว่าเขาทำมือ
หนัง อ๋อใช่ใช่ใช่กับหมวก
หมวก
เพราะว่านี่ที่เมืองไทยร้อนใช่ไหมหมวก
อ๋อหมวกที่เป็นแบบหมวกสานใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เป็นหมวกที่เป็นเหมือนต้นไม้อะ
ใช่ใช่ใช่แบบนี้อ๋อใช่ใช่ใช่
ต้นไม้แห้งๆเอามาใส่ หมวกสาน
ใช่ใช่
เวลาไปเที่ยวทะเลอะไรอย่างงี้
อืมอืม
อย่างนั้นก็คือชอบอย่างนั้นใช่ไหม
อืม
ก็เป็นของ handmade ต่างๆที่ทำด้วยมืออย่างนี้ใช่ไหมที่ต่างชาติชอบ
ใช่ใช่ใช่ ชอบมาก
อ๋อชอบมากก็รู้สึกดีใจนะคะที่เรามีสินค้าแบบotopนู่นนี่นั่นเยอะมากมายแล้วคนต่างชาติชอบ
ใช่ใช่
นะคะก็รู้สึกดีใจมากเวลาเพื่อนมาเกาหลีก็บอกให้เพื่อนมาซื้อเยอะๆนะเอาเงินมาซื้อของไทยเยอะๆ <laughs> ช่วยซื้อของในประเทศเยอะๆโอเคไหม
<laughs> โอเคโอเค
โอเค เป็นไงบ้างคะสำหรับวันนี้คอนเทนต์วันนี้ก็สนุกสนานตามสไตล์ AJ Family นะคะสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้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 งให้ด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืม
หนึ่งคอมเมนต์
คนละ1คอมเมนต์นะคะมาเมนต์มาพูดมาคุยกันนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
ว้า
AJ Family.